ถ้าเราไม่พูดคอร์รัปชันมันจะหนักกว่านี้
ค่ะ
ใครๆก็อยากจะมีอภิสิทธิ์อ่ะ
วี ไอ พีอภิสิทธิ์ชน
อ่าต้องเป็น วีไอ พี เมื่อคอร์รัปชันหรือมีคนไปติดสินบนไปให้เงินให้ผลประโยชน์ของเขามากๆเนี่ย
ค่ะ
นโยบายของรัฐก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปก็ได้
อา
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องน่ากลัว
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะดิฉันศรีนาผู้เอี่ยมอยู่กับท่านผู้ชมในวันนี้นะคะ วันนี้ชวนกันคุยเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันซึ่งหลายคนก็ทราบดีค่ะว่ามันเป็นมะเร็งร้ายที่เกาะกินการเจริญเติบโตของประเทศไทยนะคะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องน่าตกใจที่มีคนจำนวนไม่น้อยกลับมองว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องเล็กน้อยหยวนหยวนได้นะคะ ปล่อยผ่านไปได้ วันนี้มาคุยกันค่ะว่าเราจะทำอย่างไรให้สังคมไทยไม่คิดว่าเรื่องพวกนี้เล็กน้อยอีกต่อไปนะคะ วันนี้แขกรับเชิญของเราคือดรมานะนิมิตมงคล ประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณสุรินทร์ครับ
ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ
ครับ
เอ่อสละเวลามาพูดคุยกันในวันนี้ ก็อย่างที่บอกค่ะอาจารย์ตอนนี้หลายคนมองว่าเอ้ยหยวนหยวนได้
ครับ
เป็นเรื่องเล็กน้อย เรื่องของการเรียกรับให้สินบน คือตกใจมาก มันน่าตกใจที่ว่ามีคนคิดแบบนี้อาจารย์
ใช่
อาจารย์ทำไมถึงมีกลุ่มคนที่คิดเหล่านี้แบบนี้เพิ่มขึ้นคะ
สมัยผมยังเด็กๆเนี่ยนะครับ
อืม
ผมก็จำได้ล่ะเวลาเราไปติดต่อที่อำเภอหรือผู้ผู้ใหญ่ไปติดต่ออำเภอเนี่ยเขาก็จะต้องมีจ่ายค่าน้ำร้อนน้ำชานะครับให้กับเจ้าหน้าที่จะทำอะไรก็แล้วแต่สามบาทห้าบาทสมัยก่อนนะครับและเรื่องเหล่านี้เฮ้ยมันก็กลายเป็นเรื่องที่มีมีเสมอมานะครับ
อ่าใช่ค่ะ ใช่
จนทุกวันนี้ใครไปจะสร้างบ้านหรือจะเปิดร้านอาหารจะเปิดซูเปอร์มาร์เก็ตคุณต้องจ่ายเบี้ยป้ายรายทางไปหมดเลยกับเจ้าหน้าที่
อืม ไม่งั้นช้ามาก อืม
เผลอๆจะไม่ได้ด้วยเพราะมันแล้วมันไม่คุ้มครับที่คุณจะรอเพราะฉะนั้นทุกคนก็จ่าย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปไปมากลายเป็นว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แค่เจ้าหน้าที่พวกนั้นนะ
อืม
คนในกระบวนการยุติธรรมอะ
อืม
ตำรวจอัยการผู้พิพากษาจำนวนมากเลยทุกวันนี้เราเห็นเลยว่าซื้อได้
อืม อืม ค่ะ
กระบวนการยุติธรรมของเรามีปัญหาไปแล้วคนก็บอกโอ้ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยแล้วไอ้คำว่าหลักนิติธรรมนิติรัฐของประเทศไทยมันจะไปถึงไหนอันนี้ผมนึกย้อนไปถึงคนของเทสลาที่เขาพูดเลยนะและไอ้คำว่า
อืม อืม อืมอืม
rule of law ของไทยอ่ะมันจะไปถึงไหนนะครับกระบวนการยุติธรรมไปวันนี้เราได้ยินพูดถึงวัดก็มีโกงใช่ไหมพูดถึงโรงเรียนทั้งครูทั้งนักเรียนก็มีโกง
อืมอืม อืม ซึ่งวัดกับโรงเรียนเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดเหตุการณ์นี้เลยนะคะ
ใช่ในมหาวิทยาลัยก็มีการ ทั้งครูทั้งอาจารย์ทั้งนักศึกษาทั้งผู้บริหารก็มีรอกงานวิชาการ
ค่ะ ค่ะ
ปริญญาก็มีการซื้อขายได้ตำแหน่งวิชาการก็ซื้อขายกันได้
เนี่ยไม่นานนี้ข้อสอบอะอาจารย์คณะนิติ
อืม
นิติจุฬา
ใช่
เพิ่งเป็นเรื่องเป็นราว
ในตำรวจใหญ่ในตำรวจใหญ่ด้วยนะ
แอบเอาข้อสอบออกมา แล้วไปเกี่ยวกับนายตำรวจ อดีตนายตำรวจใหญ่
ใช่เพราะฉะนั้น
อืม
แล้วแล้วมันจะไปยังไงแต่สิ่งที่มันมันบีบหัวใจคนไทยมากกว่านั้นก็คือว่า ทุกวันนี้แม้กระทั่งองค์กรตรวจสอบองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญเราก็ได้ยินกระเซ็นกระสายแล้วว่ามีเรื่องของการวิ่งเต้นเส้นสายมีมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องคอร์รัปชันมันจึงอยู่ในชีวิตของคนไทยมากจนวิกฤต
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม อืม
แล้วก็กลายเป็นว่า ถ้าเราไม่พูดคอร์รัปชันมันจะหนักกว่านี้เพราะฉะนั้น่
ค่ะ ใช
วันนี้ที่เชิญและให้เกียรติผมมาพูดเนี่ย
อืม
ผมดีใจครับแล้วก็อยากจะพูดให้ท่านผู้ชมรายการนี้เนี่ยได้ช่วยกันคิดไปด้วยกันว่าเราจะทำอะไรเราจะสู้กันยังไงได้บ้างครับ
ค่ะ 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 อืมอา ใช่ คือบางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กใกล้ตัว ดิ ดิฉันเชื่อว่าส่วนใหญ่อะ ไม่ ไม่ ไม่มีใครไม่เคยเรื่องของการจราจร
ใช่
เวลาเราโดนตำรวจเรียก พี่ช่วยนิดหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งพอดีจะรีบ อะไรอย่างเงี้ย คือมันทำกันจนเป็นชินอะอาจารย์ จนบางทีไม่รู้สึกว่า
ใช่
ไม่ ไม่รู้สึกผิดอะ เอางี้แล้วกันอันอันนี้ดิฉันขอยกตัวอย่างเรื่องใกล้
อืมอืม
ๆ ตัว ส่วนเรื่องในระดับชาตินี่ โอ้โฮ เราเห็นกันเยอะแยะ คือแตะตรงไหนก็เจอ
ทุกจุด
อืม
ทุกจุด อันนี้นะที่คุณสุรินาพูดมาเนี่ยเรื่องการจราจรหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ
อืม ค่ะ
มันกลายเป็นภาพใหญ่ของประเทศไทยอันหนึ่งเขาบอกว่าสังคมไทยเนี่ยมันอยู่ภายตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของสามอ
อืม ค่ะ
อที่หนึ่งก็คืออภิสิทธิ์
อา
คือใครๆก็อยากจะมีอภิสิทธิ์อ่ะ
วี ไอ พีอภิสิทธิ์ชน
อ่าต้องเป็น วี ไอพีเพราะฉะนั้นไอ้แม้แต่
ค่ะ
คนเป็นนายตำรวจใหญ่อ่ะ
ค่ะ
อายุจะหกสิบอยู่แล้วเนี่ยก็ยังไป
อืม
ดิ้นรนให้ตัวเองเนี่ยได้ปริญญาทั้งทั้งที่ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ฝีมือจริงๆเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
อันที่สองก็คือเฮ้ยสังคมไทยเนี่ยมันเต็มไปด้วยระบบอุปถัมภ์นะ
อาค่ะ
ข้าราชการมีการวิ่งเต้นเส้นสายนักการเมืองนะครับก็มีการวิ่งเต้นเส้นสายใครจะ หวังว่าตัวเองจะชนะเลือกตั้งชนะเลือกตั้งแล้วจะต้องได้เป็นกรรมาธิการจะต้องได้เป็นรัฐมนตรีต้องมีตำแหน่งโน้นนั่นคนพวกนี้จะต้องมีเครือข่ายอุปถัมภ์ตัวเองให้ได้
อืม อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นรวมๆกันไปหมดเลยนะครับอันที่สามก็คือว่าเพื่อที่จะให้ได้อภิสิทธิ์เพื่อที่จะอุปถัมภ์กันได้เนี่ยกลายเป็นว่าคนที่อยู่ในเส้นวงของอำนาจจะต้องเป็นพวกบ้าอำนาจครับหรือเขาเรียกว่าอำนาจนิยม
อืม อ๋ออำนาจ อา
นะกลายเป็นพวกอำนาจนิยมก็คือแทนที่จะทำอะไรแบบเปิดเผยตรงไปตรงมาเอาประชาชนว่ายังไงสังคมว่ายังไงนะครับข้าราชการชั้นผู้น้อยคิดอย่างไรก็กลายเป็นว่าฉันเป็นใหญ่
ค่ะ อืม อืม อืม
เอาอย่างนี้ทำอย่างนี้รวบรัดอย่างนี้เอาไม่เป็นไรอันนี้ยกเว้นขั้นตอนได้อันนี้
อืม อืม
ใช้ดุลพินิจแล้วเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเห็นไหมครับ
อืม อืม
สามอ่อเนี่ยมันทำลายแล้วมันทำให้สังคมไทยเนี่ย
อืม
ไหลลงไปเรื่อยๆกับคอร์รัปชันครับ
คืออันเนี้ยเป็นเรื่องที่บางคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวเป็นเรื่องของ
อืม
เอ่อ ฝ่ายบริหารทั้งเรื่องอำนาจอุปถัมภ์ ความเป็นอภิสิทธิ์อะไรต่างๆแต่จริงๆแล้วมันมีผลกระทบต่อทุกคนนะคะ
ครับ
มันมีผลกระทบต่อสังคม มันมีผลต่อคุณภาพชีวิต
ครับ
ที่บางทีเราอาจจะนึกไม่ถึง อยากให้อาจารย์ขยายความเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยว่า เรื่องพวกนี้มันมีผลต่อคุณภาพชีวิตต่อสังคมไทยยังไง
คือเอาพูดกว้างๆนะ
อืม
คือถ้าคนกลุ่มหนึ่งอะติดสินบนได้
อืม
แปลว่าเขากำลังมีอภิสิทธิ์
อืม
นะหรือเอาเอาเอายกประเด็นเรื่องการเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างแล้วกันในภาครัฐนะครับ
อา ค่ะ
คือคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเวลาติดสินบนจ่ายใต้โต๊ะเจ้าหน้าที่นะครับก็คือว่าเขากำลังจะเอาอภิสิทธิ์อะไรบางอย่าง
ค่ะ อืม
นะครับเหนือคนอื่น
ค่ะ
หรือให้เจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยเขาให้เขาทำผิด
อื
นะ
ม
มันแปลว่าคนอื่นจะไม่ได้
ค่ะ
หรือในเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างที่มีการโกงนะ
อืม
นะถ้าถ้าไปประมูลงานภาครัฐถ้าทุกคนแข่งขันกันตรงไปตรงมาเราในฐานะประชาชนเราก็จะได้ของดีเนาะ
ใช่
เอาเอา
ถนนหนทาง
ชะ
ตึกรามอะไรต่างๆอืม
ครับ เราก็จะได้ของดีแล้วรัฐก็จะได้ของของถูกด้วยเพราะว่าถ้ามีการแข่งขันใครทำอะไรได้ที่ราคาเท่าไหร่
ค่ะ อืม
นะครับรัฐก็จะได้อย่างนั้นและถ้าเพื่อเพื่อให้เขาชนะการแข่งขันก็จะต้องพัฒนาตัวเองพัฒนาเทคโนโลยีมีการสะสมทุนแต่ถ้าวันนี้เขาติดสินบนได้เขาไม่คิดหรอกว่าจะทำของดีทำของห่วยๆไปก่อนเอาเงินจ่ายจ่ายให้เจ้าหน้าที่เดี๋ยวก็เซ็นเซ็นรับกันไปตึกมันถึงถล่มไงแล้วก็มีอีกตึกหลายตึกทั่วประเทศไทยเนี่ยมีเป็นร้อยที่ที่สร้างไม่เสร็จอะ
อืม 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 ๆ อืม อืม ค่ะ
นะครับเอ่ออันนั้นอันนั้นเป็นเรื่องหนึ่งนะครับคือทำเพื่อให้ตัวเองได้ได้พิสิทธิ์อีกส่วนหนึ่งคือคนเวลาจ่ายสินบนเนี่ยเวลาที่ตัวเองไปทำอะไรผิดมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องทำให้ตัวเองอ่ะพ้นผิดนะครับอ่ะอย่างเช่นสร้างตึกแถวนะครับลุกล้ำที่สาธารณะลุกล้ำลำคลอง
อืม
เปิดร้านค้าล้ำล้ำเข้าไปในเขตบึง
อืม
ล้ำเข้าไปในเขตทะเลเห็นไหมครับหรือทำโรงงานแล้วก็ปล่อยมลภะปล่อยมลพิษ
อืม อืม
ปล่อยน้ำเสียปล่อยควันพิษเนี่ยคนพวกนี้ทำผิดนั้นพอไปติดสินบนจ่ายเงินจ่ายทองให้กับเจ้าหน้าที่ใครเดือดร้อนชาวบ้านใช่ไหม
ประชาชนอืม
ชาวบ้านเดือดร้อนประชาชนเดือดร้อนสังคมเดือดร้อนและเดือดร้อนยาวๆด้วย
อืม อืม ค่ะ อืม
เพื่อบำบัดไอ้มลภาวะอย่างนั้นเราก็ต้องเอาเงินภาษีของเราอะไปโปะ
อืม อืม
ใช่ไหมถ้าถนนพังกลับไปที่ถนนถ้าถนนพัง
โอ้ถนน ถนนประเทศไทยนี่ พัง บ่อย
อ่า
มาก ๆ สร้างบ่อยมาก
ใช่
ค่ะ
คนที่จะเดือดร้อนจากถนนพังคือประชาชนวิ่งไปตกหลุมตกบ่อ
อืม
ยางแตกมีอุบัติเหตุเสียชีวิต
ค่ะ
แล้วก็ต้องเอาเงินไปซ่อมใช่ไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องที่เกิดขึ้นมานะครับเอ่ออีกอันหนึ่งที่ที่เขาเขาตั้งใจจ่ายสินบนก็คือเพื่อให้ให้ตัวเองเนี่ย
อืม
ซื้อความสะดวกอันนี้สำคัญเลยนะ <coughs> เวลาไปขอใบอนุญาตสร้างโรงงาน
ค่ะ อืม
นะครับ โรงงานตัวเองอ่ะคุณสมบัติไม่ครบ เช่น
อืม
ใช้เครื่องจักรที่มันมันตกยุคไปแล้วมันก็จะก่อมลภาวะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปจ่ายสินบนให้กับเจ้าหน้าที่ซะ
อืม
นะหรือตัวเองเอ่อ มีการลักลอบนำเข้าเนื้อหมู เนื้อวัวจากประเทศเพื่อนบ้าน เป็นเนื้อวัวเนื้อหมูที่ไม่มีคุณภาพไม่มีหนังสือรับรองนะครับไม่มีหนังสือรับรองเรื่องการการตรวจคุณภาพว่ามันปลอดปลอดโรคอะไรหรือเปล่านะครับแต่พอจ่ายสินบนให้กับเจ้าหน้าที่อ้าวมันผ่านได้แฮะ
อืม เออ
แล้วก็เป็นอย่างนี้มากมาย
แล้วเนื้อที่ไม่มีคุณภาพก็เข้ามาให้คนได้ทาน
เอ๊ะนอกเรื่องนิดหนึ่ง
อา
คุณศิรินารู้รู้รู้ไหมว่า
อืม
เนื้อวัวที่เราบริโภคในประเทศไทย สมาคมสัตวบาลแห่งประเทศไทยเขาบอกว่า
ค่ะ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราบริโภคเนื้อวัวกินลูกชิ้นกินหมูหมูกระทะอะไรกันเนี่ยนะ
เออของชอบเลยสต๊งสเต็ก
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีสารเร่งเนื้อแดง
อ๋อ เหรอคะโอ้
อ่า
ตายแล้ว
อ่า
เรากลัว เราอะไปกังวลแต่หมู
ครับ
หมู หมูสุกรน่ะ
ครับ
แต่วัวอะเรา
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ คือของแพง
อ๋อ
พวก เนื้อเนื้อโคขุน
พวกเนื้อ
เนื้อโคขุนหรือเนื้อนำเข้าเพราะฉะนั้นคนรวยก็สบายใช่ไหมคนมีสตางค์ก็สบาย
อ๋อ ค่ะ แต่หมายถึงเนื้อทั่วไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหรออาจารย์เยอะมากเลยนะคะอืม
ใช่ ใช่ พวกนี้มาได้ไงถ้าไม่ติดสินบน
อืม
คนไทยเนี่ยไปตื่นตื่นตระหนกกับโอ้เมื่อเมื่อปีที่แล้วบอกว่าไอ้หมูแช่แข็งหมูเถื่อนหมูแช่แข็งปลาเถื่อนปลาแช่แข็งใช่ไหมครับ
อา ค่ะ
ไอ้พวกนั้นน่ะมันเอาเชื้อโรคเข้ามาแต่ไอ้พวกนั้นมันเอาสารเร่งเนื้อแดงเข้ามาด้วย
อืม อื
เห็นไหม
ม
นี่ผลร้ายจากการติดสินบนเจ้าหน้าที่รับรับสวยรับเงินจากเขามานะครับยังมีเยอะแยะ
อืม ค่ะ อืม อืม ใช่ แล้วตอนเนี้ย พออาจารย์พูดถึงเรื่องเนื้อเนี่ย คนชอบกินปิ้งย่างกันเยอะด้วยบางทีก็ทานไปโดยไม่รู้ตัวนะคะ
ครับ
อันนี้ก็คือเป็น เป็นส่วนหนึ่งที่ตอบคำถามว่า คุณภาพชีวิตของพวกเราเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างไรใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
อาจารย์แล้วตอนนี้คืออย่างที่เรานั่งคุยกันเนี่ย โอเค เราสองคนตระหนัก แต่ว่าก็ยังมีคนอีกมากที่อาจจะยังไม่ได้ตระหนักในเรื่องนี้ เราจะมีกลไกอย่างไรทำให้เรื่องนี้เนี่ยอยู่ในความตระหนักรู้ของผู้คนคะ
เราต้องพูดกันให้มาก
อืม
ทุกๆเรื่องที่เราเห็นว่ามันเกี่ยวข้องกับสวยสินบนนะครับเราต้องพูดแต่ที่สำคัญคือคนไม่อยากพูดเพราะว่าหนึ่งอย่าพูดเลยเดี๋ยวเราเดือดร้อน
อืม ค่ะ อา
เพราะฉะนั้นเรื่องคอร์รัปชันเรื่องผลประโยชน์ของประชาชน
นิ่ง นิ่งไว้ดีกว่า อืม
คนไทยทุกคนต้องพูดได้
ค่ะ อืม
ไม่ใช่แค่สื่อมวลชนไม่ใช่แค่นักวิชาการ
ค่ะ
แต่คนไทยทุกคนเรื่องผลประโยชน์ของส่วนรวมเราต้องพูดได้เรื่องโกงบ้านกินเมืองคนไทยต้องพูดได้ใครมาใช้อำนาจปิดปากปปชเนี่ยเขามีเครื่องมือในการปกป้อง
อืม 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 อืม
เราต้องขอใช้สิทธิ์ครับรัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่าประชาชนต้องได้รับการปกป้องประชาชนต้องมีส่วนร่วม
อืม ค่ะ
ในการเปิดโปงคอร์รัปชันในการต่อต้านคอร์รัปชันประชาชนต้องใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญแต่แต่แน่นอนนะครับเราก็ต้องอาศัยหน่วยงานของรัฐอย่างปปช่เนี่ย
ค่ะ อืม ใชๆ
เข้ามาช่วยดูแลเราให้มากขึ้นก็ต้องร้องเรียนครับต้องบอกต้องแจ้งและขอขอความช่วยเหลือนะครับ
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เออทำยังไงอ่ะกลไกของภาครัฐอ่ะมันจะเปิดเผยข้อมูลให้ประชาชนรับรู้เพิ่มมากขึ้นอยู่ตลอดเวลา
อา ค่ะ
ใครอยากรู้อะไรก็รู้ได้ทุกวันนี้เอ่อพอเวลาเราจะรู้อยากจะรู้อะไรสักอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องไปทำเรื่องยื่นคำร้อง
อืม โอ๊ย กว่าจะ
อืม
มันมีขั้นตอนแบบราชการแบบอะไรอย่างเงี้ย คนก็ท้อใจกันไป
ครับเพราะฉะนั้นเริ่มต้นจากการที่หน่วยงานของรัฐเนี่ยเปิดเผยก่อนแล้วประชาชนจะวิพากษ์วิจารณ์เองอย่างเช่นอ่าวันนี้คนบอกว่าโอ้อาคารรัฐสภาสร้างไปหมื่นกว่าล้าน
อืม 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 อืม
รับมอบงานมาได้ประมาณสักสิบเดือน
อืม
เพิ่งรับมาสิบเดือน
อืม
จริงๆน้ำยังท่วมกันอยู่นะน้ำก็ยังรั่วกันอยู่
โอ้โฮฝนตกทีนี่เจิ่งนองเลยนะคะอาจารย์
เออผมก็ไม่ทราบเขารับรับมอบกันได้ไงเอารับมอบไปแล้วแต่วันนี้ใช้เงินอีกประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านอะ
อืม
ในการปรับปรุง
อืม
เฮ้ยผมผมว่าในฐานะประชาชนที่เสียภาษีนะผมว่ามันไม่แฟร์นะแต่อย่างเนี้ยถ้าเรารู้ก่อนเราจะได้ช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับเอามันเป็นเรื่องของสภาเราก็บอกสสทักท้วงอะไรกันไปมันจะได้มีการแก้ไขกันได้อย่างน้อยในวันนี้เราพูดนะครับมันจะได้มีการป้องกันซะก่อน
ของ อืม ค่ะ อืม อืม อืม
หรืออย่างที่เราบอกว่าโอ้โหทำไมเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยต้องใช้เก้าอี้ตัวแพงๆตัวเป็นแสนใช้ฝักบัวแพงๆโอ้ที่บ้านฉันใช้ไม่ถึงผมเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยผมใช้เก้าอี้นะครับตัวหนึ่งประมาณไม่ถึงหมื่นบาท
ค่ะ อืม อืม
นะครับรายได้ผมก็เยอะนะธุรกิจผมต่อปีผมก็เยอะผมก็ยังใช้ตัวประมาณหมื่นบาทอย่างเงี้ยนะครับแต่ทำไมเจ้าหน้าที่รัฐต้องใช้แพงอย่างนั้นอย่างนี้ครับถ้าเปิดเผยขึ้นมาประชาชนบอกว่ามันไม่แฟร์มันมันไม่สมเหตุสมผลนะครับอะไรที่มันเกินเลยเนี่ยเราก็ต่อว่าจะด่าจะใช้คำว่าด่าประนามอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
อืม อืมอืม
เจ้าหน้าที่รัฐที่ทำไปแล้วอ่ะเขาจะได้รู้ตัวคนที่ทำผิดบ่อยๆเขาจะได้ละอายแล้วก็ไม่ทำกันอีกคนอื่นๆก็จะได้หยุดนะครับกลับมาเรื่องสินบนก็เหมือนกันครับถ้าประชาชนพูดประชาชนรู้วิพากษ์วิจารณ์ตลอดเขาจะไม่กล้าทำครับคนที่ตุกติกคนที่รับสินบนเนี่ยสุดท้ายแล้วเขาก็รู้จักอายเหมือนกันนะครับมันจะมีอีกหลายหลายเรื่องอย่างเช่นเรื่องเรื่องแรงงานต่างด้าวนะครับ
อืม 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 ค่ะ
การไปรีดรีดไถสินบนพวกแรงงานตามตามเมืองต่างๆในต่างจังหวัดอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่มากมายนะครับถ้ามันถูกเปิดโปงขึ้นมาเรายังเรายังจะช่วยรักษาสิทธิมนุษยชนของแรงงานเหล่านั้นได้ด้วยและ
อืม อืม
ผลประโยชน์ของคนไทยที่ได้ก็คือว่าเราจะได้แรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในเมืองไทยมากขึ้นเป็นแรงงานที่มีคุณภาพ
อืม
แรงงานที่มีความสุขคือทำงานไม่ต้องหลบหนีเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะเขาอยู่อย่างถูกกฎหมายครับ
ใช่ ใช่ อาจารย์คะ นอกจากว่าเราจะเริ่มที่ตัวเอง อ่า เราเห็นอะไรเป็นหูเป็นตา
ครับ
แจ้งได้แจ้งนะคะ
<coughs> ครับ
พอเริ่มจากตัวเองแล้วเนี่ย เราจะสร้างเครือข่ายต่อกันได้ยังไงคะอาจารย์
อืม คือวันนี้เรามีโซเชียลมีเดีย
อืม
อันนี้สำคัญที่สุดเลยนะ
ค่ะ
คือเราจะหยุดคอร์รัปชันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เรามักจะบอกว่าเฮ้ยปปชแย่ทำไม่ดีนะครับ
อืมค่ะ
รัฐบาลห่วยคอร์รัปชันมันจึงเยอะพูดอย่างนั้นน่ะมันก็ได้นะแต่ว่ามันไม่สามารถหยุดคอร์รัปชันได้ครับเพราะว่าคอร์รัปชันมันเยอะเหลือเกินในบ้านเราบางเรื่องเขาเป็นเรื่องใหญ่ๆอ่ะเป็นพูดถึงเงินเป็นหมื่นหมื่นล้านเป็นแสนล้านนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมอืม
บางเรื่องมันเป็นเรื่องละเอียดเล็กน้อยมาก
อืม
ละเอียดเล็กน้อยมากอย่างเช่นแรงงานในในเชียงรายในแถวกาญจนบุรีในราชบุรีนะครับหรือการเอาเปรียบเล็กๆน้อยๆการที่เจ้าหน้าที่เนี่ยไปตบทรัพย์แม่ค้าในตลาด
อ๋อ
เรื่องเหล่านี้บางทีปปชดูแลไปไม่ทั่วถึงครับ
ใช่
รัฐบาลก็ดูแลไปไม่ทั่วถึงนะครับแน่นอนว่าเราคาดหวังให้เขาดูแลให้เขาทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แต่คนที่อยู่ทุกหนทุกแห่งคือประชาชน
อืม อืม
และนักการเมืองที่จะมาเป็นรัฐบาลหรือข้าราชการอย่างในปปชเนี่ยเขาก็ต้องฟังเสียงประชาชนเพราะฉะนั้นถ้าประชาชนเนี่ยเราพูดนะครับมันจะมีพลังมาก
อืม อืม
ที่เมื่อกี้บอกว่าเรามีโซเชียลมีเดียเนี่ยก็คือว่าเออถ้าทุกคนทุกคนเราเห็นนะเราถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็พูดกันในโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
มันก็จะเกิดการรวมพลังบนโลกเสมือนจริงตรงนี้ขึ้นมาการรับรู้มันก็จะไปทั่ว
อืม อืม
แต่มันยังมีอีกบางกลุ่มนะครับอย่างเช่นเครือข่ายใหญ่ๆรวมตัวเป็นองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีองค์กรภาคธุรกิจขนาดใหญ่มารวมตัวกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่มันก็ยังมีครับเป็นเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านเพจสตรองเพจต้องแฉ
อืม ค่ะ
รวมตัวกันสิบคนร้อย สามร้อย ห้าร้อย พันหนึ่ง
อืม
มันก็เป็นปึกแผ่นได้
ค่ะ
แล้วคนเหล่าเพจเหล่านี้นะครับเขายังสามารถที่จะดึงลูกเพจดึงคนเข้ามาเข้ามามีส่วนร่วมส่งป้อนข้อมูลส่งความคิดเห็นกระจายข่าวไปอีกนับแสนนับล้านเห็นไหมครับสิ่งเหล่านี้คือพลังที่มีการเชื่อมโยงกันแต่เราต้องช่วยกันอย่างหนึ่งนะ
อ๋อ ค่ะ เออ อืม คือ
เรื่องคอร์รัปชัน
ค่ะ
คนไทยต้องพูดได้
อา ต้องกล้าพูดเปล่งเสียงออกมาดัง ๆเลยนะคะ
ครับ
แล้วในระดับหน่วยงานล่ะอาจารย์ องค์กรต่าง ๆ เนี่ย คืออย่างของเราที่คุยกันเนี่ยก็ภาคเอกชน ภาครัฐเอง หรือเอก ภาครัฐกับเอกชนเนี่ย มีการ ควรจะมีการบูรณาการกันเพื่อที่จะต่อต้านเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมคะ?
การแชร์ข้อมูลไงการแชร์ข้อมูลระหว่างกันระหว่างหน่วยงานเพื่อไปจับใครสักคนหนึ่งนะครับหรือในการดำเนินคดีอ่ะในการดำเนินคดีหน่วย
เออ อืม ๆ อืม ค่ะ
ดี เอส ไอ มีข้อมูลตรงนี้ปปชมีข้อมูลตรงนี้ฟอกเงินมีข้อมูลตรงนี้มารวมพลังกันอย่างจำได้ไหมกรณีกำนันนกอ่ะ
ค่ะ อืม อา
นะนะครับอันนั้นมันเป็นเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้นครั้งนั้นเราจะเห็นเลยว่าปปชก็ไปตำรวจปปปมี
ค่ะ
ดี เอส ไอ มีสรรพากรมาด้วย
ค่ะ
แล้วมีหน่วยงานอื่นๆอีกปปทก็มาเพราะหน่วยงานร่วมนี้ร่วมมือกันทำงานนะครับมันเร็วมากและขุดข้อมูลทุกอย่างที่เกิดจากการกระทำไม่ถูกต้องของเครือข่ายนั้นนะครับ
อืม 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 อืม
ไปดำเนินคดีได้ทุกวันนี้เรื่องมันจึงชัดเจนแล้วก็ปิดกระบวนการนั้นไปได้อย่างสวยงามมากวันนี้ยังมีอีกหลายๆเรื่องที่เราอยากเห็นหน่วยงานเหล่านี้มาแชร์ข้อมูลกันอย่างเช่น่
อืม อืม ใช
เอ๊ะปปงคุณมีศักยภาพสูงในการสอบเส้นทางการเงินนะครับในการตรวจสอบ ตรวจสอบพฤติกรรมการใช้เงิน
อืม
ของคนอย่างผิดปกติเช่น
อืม
อยู่ๆก็ มีนายตำรวจยศพันตำรวจเอกคนหนึ่งไปขายทองทีหนึ่ง หนึ่งร้อยกิโล
อืม
อันนี้เป็นข่าวเราเห็นกันแล้วใช่ไหมนะครับอย่างเนี้ย
ใช่ๆ ๆ
เรื่องไม่ถึงมือปปช
อืม
แต่พอมันเป็นข่าวขึ้นมาเฮ้ยปปงคุณต้องเจาะสิไอ้ทองหนึ่งร้อยกิโลคุณเป็นพันตำรวจเอกอะคุณเอาเงินที่ไหนไปซื้อมานะครับ
ค่ะ เออ เอาเงินไหนไปซื้ออืม
และเส้นทางมันไปเชื่อมโยงกับใครบ้างแน่นอน
ค่ะ
เงินเป็นพันล้านอย่างเงี้ย
อืม
มันไม่ได้ทำคนเดียวเป็นเครือข่าย
ค่ะ
แต่แน่นอนเงินส่วนใหญ่ที่มามันต้องเป็นเรื่องของคอร์รัปชัน
อืม
ปปชต้องเข้าไปดำเนินการได้อันนี้เป็นสิ่งที่เราอยากเห็นครับ
อืม
แต่ละหน่วยงานมีอำนาจมากขึ้นดีแต่ละหน่วยงานเป็นอิสระมากขึ้นดีแต่ต้องเชื่อมโยงกันไม่ใช่แยกเป็น
อืม
ฐานไข่ฐานมันครับ
ค่ะ อาจารย์คะส่งท้ายว่าเราจะสร้างสังคมที่ซื่อสัตย์โปร่งใส ไม่ทุจริตคอร์รัปชันได้ยังไงคะอาจารย์
ที่ผ่านมาคอร์รัปชันมัน มันมันมันเยอะมากและการจ่ายสวยสินบนมันเป็นเรื่องธรรมดาในชีวิตของคนไทย
ใช่
ใครๆเขาก็ทำการนะครับ
อืม
คนไทยเห็นตามตาเยอะแยะเอ่อเวลา หาเสียงเลือกตั้งกันทีก็ซื้อเสียงกันทั่วไปเลยนะครับ
ค่ะค่ะ
เอ่อ มันเป็นอย่างนี้เพราะว่า คนมักจะบอกว่าเออน่าระบบราชการมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
อืม
ใครๆใครๆเขาก็ทำกันหรือบางคนก็จะบอกว่าฉันก็ไม่รู้นะพูดไปแล้วจะทำอะไรได้
อืม
พูดไปแล้วจะช่วยอะไรได้ไปร้องเรียนแล้วเดี๋ยวตัวเองก็ก็เดือดร้อนพอคนมาเรียกสวยก็บอกอาน่าจ่ายไปให้มันจบๆกันไป
ค่ะ ค่ะ อืม
บางคนก็กลายเป็นว่าเออมันสมประโยชน์กันนะฉันจ่ายแกแล้วฉันไม่ต้องเสียไม่ต้องเสียใบสั่งนะครับ
อืม
แต่ถ้าวันนี้เราทุกคนเรารู้ความจริงและเรา เห็นเหมือนกันว่าถ้าเราปล่อยให้คอร์รัปชันกัดกินบ้านเมืองอย่างนี้ต่อไปในวันข้างหน้า
อืม
สังคมไทยเราจะไปไม่ได้เราจะตกต่ำกว่าประเทศเพื่อนบ้านตามหลังลาวตามหลังเขมรทุกวันนี้เราตามหลังประเทศอื่นอยู่เยอะแล้ว
อืม อืม ค่ะ
เรายอมไปมากกว่านี้ไม่ได้และเราจะยอมให้ลูกหลานของเราเนี่ยอยู่ในสังคมที่เต็มไปด้วยคอร์รัปชันไม่ได้เราต้องการให้ลูกหลานของเราอยู่ในประเทศที่
อืม
ก้าวทันโลก
อืม
อยู่ทุกคนมีศักดิ์ศรีมีความภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยเพราะฉะนั้นเราทุกคนต้องตระหนักและช่วยกันแก้ไขปัญหาตั้งแต่วันนี้ครับ
อืม ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะอาจารย์เดี๋ยวยังไงโอกาสหน้าเรียนเชิญมาพูดคุยกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ดรมานะนิมิตมงคลนะคะ ประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย รวมไปถึงดิฉันศลินาผู้เอี่ยม เดี๋ยววันนี้เราสองคนลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ